ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเชโนกันอีกแล้วนั่นเองนะครับนะวันนี้เราก็จะมาสอนผ่านด่านดันเทพกาวเวอร์ชันอัปเดตนั่นเองนะครับเพราะเขา developer หรือเขาเรียกว่า dev ทำการอัปเดตขึ้นมาก็คือเราจะไม่สามารถใช้ damage เกี่ยวกับ skill ในการสามารถระเบิดเทพกาวหรือทำ damage กับเทพกาวได้แล้วนั่นเองนะครับผมนะวันนี้เราก็จะใช้เป็นเซตกิลกาเมสเป็น damage หลักตัวเดียวนั่นเองนะครับผมก็จะจัดแบบทำให้ทุกคนสามารถหาจัดได้เนาะลูเดียสผมก็ไม่ได้ทำการ EVO นะไม่ได้ทำการ EVO เปิด cap level นะครับผมนะ แล้วก็ตัวของตัวเพิ่มเลือดก็จะเป็น ด้านของตัวลูกศิษย์เมอร์ลินนะครับผมนะผมจำชื่อไว้ได้นะตัวยาเฟตแกนออเดอร์นะครับก็จะเป็นตัวสลับให้มือใหม่หาได้เนาะไปเป็นระดับ UR เผื่อใครไม่มีโล่นะครับถ้าใครมีโล่ก็สามารถใช้แทนได้นะเล่นง่ายกว่านะครับผมนะ แล้วก็เป็นด้านของกิลกาเมสผมจะให้ดู op แล้วกันนะครับผมว่าผมใช้รีสถานะเป็นอะไรนะครับ นี่นะครับสถานะที่ผมรีผมไม่ได้รี damage ตันนะ พอดีผมอยากได้ค่ารถตังเยอะๆนะครับ ตัวที่สองนะครับเป็นลูเดียสเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันลูเดียสรี op ประมาณไหน สำหรับลูเดียสรี op ประมาณนี้นะครับผมเน้นตังเป็นหลักนะส่วนใหญ่นะครับผมสำหรับเอามาเล่นดันนี้นะเพื่อจะได้แบบได้ตังไวๆแล้วก็มีไอกับตัวเพิ่มเลือดนะครับผมแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวไก่ๆของเรานั่นเองนะ คือเป็นด้านของมิโดริยะนะครับจากเรื่อง My Hero Academia นะ นี่นะครับผมเพราะตัวเนี้ยมันสามารถวางได้10ตัวนะมันจะสามารถให้เทพเงาอ่ะไปตีตัวอื่นได้นะครับผมไม่ต้องมาตีตัวนี้นะ นั่นเองเดี๋ยวเราตัดเข้าไปดูในด่านเลยนะครับผมจะสอนระดับความยากระดับ insane แล้วกันนะตอนนี้ก็ตัดเข้ามาอยู่ในด่านกันแล้วนะถ้าผมพูดช้าหรือพูดติดขัดประการใดขอโทษทีนะครับพอดีตอนนี้เป็นร้อนในนะ มันก็อาจจะพูดแบบแปลกๆนิดนึง <laughs> ปกติผมจะพูดอีกแบบนึงเนาะหรือเหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ทันได้สังเกตตัวเองนะครับผมเปิดมาอัพลูเดียสนะครับผม ให้ตี full AOE ได้ก่อนนะครับแล้วก็กด skip wave เลยผมจะทำการเล่นลูเดียส3ตัวนะก่อนที่ผมจะไปวางกิลกาเมสกับตัวตังนะครับผม เพราะถ้าเราทำลูเดียส3ตัวมันจะการันตีว่ามอนจะไม่หลุดนะครับ วางประมาณนี้เลยนะทำตามผมเลยนะครับ ค่อยๆวางมันนะครับอัพให้มัน full AOE ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปอัพวางตัวตังนะวางตัวตังที่ wave 3นะครับท่านผู้ชมแต่นี่ผมมีตังเยอะผมก็เลยวางไปเลยแล้วกันเพราะเราจะได้ทำ buff นะครับ ยิ่งเราทำ buff ไปเท่าไหร่เรายิ่งสบายเท่านั้นนะครับผม แล้วผมจะทำการสั่งอาหารไว้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็พยายามดู buff ของไอด้วยนะครับว่ามันหมดยัง หมดเราจะได้ buff ต่อนะครับอย่างนี้มันหมดแล้วผมก็กด buff ต่อปั๊บโอเคแล้วผมก็ลงกิลกาเมสมาช่วย นะครับผมแล้วก็พยายามอัพกิลกาเมสนะเดี๋ยวค่อยไปอัพไอนะครับผมเน้นกิลกาเมสไปก่อนนะให้มันตีเป็นด้านของกรวย AOE ก่อนแล้วก็ปรับลาดไว้นั่นเองนะครับแล้วก็อัพไอนะ แล้วค่อยๆให้อาหารนะครับผม ผมก็ทำการเริ่มอัพไอแล้วเพราะเป็นตัว buff อันนี้แล้วเนาะ ให้ได้ตังเรา ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราดองตังไว้ late game ได้ โอเค ชิวๆว่าผมค่อยๆเล่นไปนะ โอเค เดี๋ยวอัพไอตันแล้วค่อยไปอัพตัวด้านของตัวฮิวเลือดฐานนะครับ เราจะได้มีตังเหลือเยอะๆนะครับท่านผู้ชม โอเค ถ้าใครอยากเล่นง่ายๆผมแนะนำให้เปิดตรงนี้ไว้นะเพราะเราจะได้ดูได้นะครับว่าหลอดอาหาร ของตัวแต่ละตัวเหลือเท่าไหร่นะจะได้ไม่ต้องไปนั่งจิ้มตัวนะครับ โอเคผมทำตัวพวกนี้ตันแล้วผมก็จะเน้นอัพกิลกาเมสนิดนึงก่อนนะ แล้วก็สั่งอาหารทิ้งไว้ปั๊บแล้วก็เล่นมาด้านของตัวตังนะครับตัวฮิวฐาน ตัวฮิวฐานตัวนึงอัพแค่18,000นะครับผมถ้าเป็นน้องโล่เนี่ยอัพแพงมาก เราใช้ตังค์ไม่พอแน่นอนครับผม โอเคผมจะอัพตัวฮิวฐานไว้ก่อนนะตอนนี้ ตัวเพิ่มเลือดฐานไว้ก่อน เพราะเราต้องถ่วงเวลาให้เทพกาววัน I am Atomic นะครับผมก็คือระเบิดบอลของเราทั้งหมดนะ ระดับ insane นะครับผมแล้วก็ต้องมีฮิวเลือดฐานดองไว้นะครับ นี่ครับมันวางได้ถึง3ตัวพอเวลาเราวางครบปุ๊บให้เราสั่งอาหารทิ้งไว้แล้วก็มาอัพของด้านของกิลกาเมสนะ อันนี้ผมจะปรับเป็น first แล้วนะครับเพราะมันไม่จำเป็นเราต้องไปปรับ last ละเพราะด้านนี้ก็น่าจะ one hit แล้วครับผม โอเคหลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมดองตังไว้นะครับผม ดองตังไว้เลย แล้วระหว่างนี้ผมอัพรูเดียสช่วยด้วยแล้วกันเนาะเพราะรูเดียสมันอัพเพิ่มไม่กี่พันเอง แป๊บเดียวกระเป๋าไม่ฉีกแน่นอน แล้วผมก็จะซื้ออาหารไว้เผื่อนะครับผมเพราะเวลาไอ้นั่นมันระเบิดปุ๊บผมก็ต้องไปไอ้นู่นเนาะ เล่นอีกตรงหนึ่ง ค่อยๆเล่นไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการวางมิโดริยะไว้แถวๆนี้แล้วกัน แยกกันไว้นะครับท่านผู้ชมเอ้ยมันกิลกาเมสตีถึงปะวะเฮ้ยจริงมันต้องให้กิลกาเมสตีโดนด้วยนะครับ พยายามเช็คระยะกิลกาเมสด้วยนะเพราะเราจะล่อให้เทพกาวมันมาตีแถวๆนี้นะครับเราจะได้ทำ damage ให้มัน I am Atomic ได้นะ พยายามทำอย่างนี้ไว้ด้วยนะครับผมจะวางไว้สัก ไม่กี่ตัวแล้วกันนะครับท่านผู้ชม มาตอนนี้เทพกาวทำการออกมาแล้วนะครับ ผมวางล่อไว้แล้ว นะเดี๋ยวรอเทพกาว I am Atomic ครับผมเดี๋ยวเราจะไปเล่นอีกตรงนึงนะ ผมทำการวางล่อทิ้งไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวมันก็ I am Atomic หายหมดอยู่ดีนะครับเป็นไง สูตรนี้เล่นดีนะครับนี่เห็นไหมมันเราวางแค่10ตัวปุ๊บแล้วก็ซื้ออาหารไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วรอเทพกาว I am Atomic ครับผมแล้วเราค่อยนี่นะ ค่อยมาวางตัวไว้ด้านหลังนะครับ ตอนนี้มันระเบิดตัวเราหมดแล้วนะครับให้วางเป็นด้านของกิลกาเมสเลยนะตอนนี้นะ วางด้านของกิลกาเมสมา stun ไว้ก่อนเลย พยายามวางแยกกันนะครับท่านผู้ชมนะกิลกาเมสนะเพราะมันจะไม่ได้เจาะจงตัวเดียวนะครับ หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมวางตัวฮิวเลือดไว้นะครับเพราะต้องเดี๋ยวมันจะฮิวเลือดตัวเองขึ้นมานะครับอยู่ด้านของไอ้นี่เนาะ เทพกาวจะฮิวเลือดตัวเองเด้งขึ้นมาผู้สวนเรา ก็พยายามวางตัวฮิวเลือดไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นวางฮิวเลือดครบ3ตัวแต่อีกตัวหนึ่งไม่ตันไม่เป็นไรนะครับ ให้วางด้านของมิโดริยะครับผมล่อมันไว้ นะล่อให้มันมาตีแถวๆนี้ไว้นะครับท่านผู้ชม แยกตีไว้นะ พยายามวางกระจัดกระจายกันไปคนละที่นะครับมันจะได้ไม่ตีแต่กิลกาเมสนะ นี่นะ โอเคถ้าวางตามปุ๊บแล้วก็โอเคครับแล้วก็มาอัพตัวนี้ต่อนะพับนี่เสร็จเราค่อยวางกิลกาเมสเพิ่มนะครับ ค่อยๆสลับเล่นไปอย่างงี้ครับผมเดี๋ยวมันก็ฮิวอีกรอบนึงเดี๋ยวมันก็ตายนะครับเนี่ยเล่นอย่างนี้แป๊บๆก็ตายแล้วครับมอส ค่อยๆเล่นไปครับชิวๆ นะบอสตอนนี้เลือดเหลือ18 ล้านแล้วครับตอนนี้ผมก็รอตังค์นะที่จริงเราสามารถเล่นตัวตัง2ตัวได้นะก็จะเป็นประโยชน์ต่อเรานะครับ โอเคตอนนี้บอสฮิวขึ้นมาแล้วนะครับ บอสทำการฮิวขึ้นมาแล้วไม่เป็นไรครับผมตอนนี้เลือดฐานแล้วก็เป็นล้านอยู่นะแต่จริงถ้าท่านผู้ชมมีตัวโล่มันจะเล่นง่ายกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรถ้าไม่มีตัวโล่ก็สามารถใช้ตัวฟรีผ่านได้นะครับเพราะผมลองแล้วเนี่ยลองให้ดูเลย เป็นไง ชิวๆครับผมเนี่ยถ่วงเวลาไปเรื่อยๆครับยังไงเราวางตัวล่อไว้เยอะมันก็ยังไม่ตีบ้านเรานะครับเพราะเรามีตัวล่อเยอะเนาะ บอสส่วนใหญ่พวก enemy แนวของบอสอะมันจะไปตีเวลาตัวเราเยอะกว่ามันจะไปตีแนวตัวมากกว่าตีฐานนะครับ นานๆทีมันจะไปตีฐานนะครับ เนี่ยแล้วก็ชิวๆไปครับผมนะ วิธีผ่านของผมก็แค่นี้แหละครับง่ายๆเลย พยายามแบบวางตัวล่อไว้เยอะๆนะครับผมแนะนำเป็นด้านของมิโดริยะนะเพราะมันวางถูกแล้ววางก็10ตัวนะครับผมนะแล้วก็ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเยอะพยายามวางกระจัดกระจายกันหน่อยนะครับ ถ้า EP นี้ผมพูดอะไรแปลกๆไปหรือพูดไม่ชัดขอโทษทีนะครับพอดีผมเป็นร้อนในใต้ปากนะวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ stream นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมา stream นะถ้าผมเพราะพรุ่งนี้ผมไปทำธุระด้วยเดี๋ยวถ้าผมไม่ติดธุระอะไรนำธุระนานนะผมจะกลับมา stream ให้นะครับนะพอดีผมเป็นร้อนในผมขอพักวันหนึ่งนะผมสนุกนะครับได้ stream นั่งคุยกับท่านผู้ชมนะ สนุกดีผมชอบมากเลย นะครับ สำหรับ EP นี้ค่ะใครอยากสนับสนุนคูณ3เพื่อไปแบกคนดูแบกคนอื่นก็สามารถสนับสนุนกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ donate ไว้ในคลิปนะครับผมนะถ้าใครสนับสนุนจะขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับผมนะเพื่อถือว่าเป็นโอกาสแบกให้คนแบกคนดูคนอื่นนะช่วยคนอื่นนะครับเพราะผมก็จะเอาตังค์ส่วนนี้ไปเติมคูณ3นะครับเพื่อไปแบกคนอื่นด้วยนะจะได้แบกคนดูได้นะครับคนที่ไม่มีโอกาสได้เล่นกับผมนะผมจะได้ทำเวลาได้เร็วขึ้นนะเพราะผมก็ไม่ได้นั่งเล่น4-5 ชั่วโมงนะอาจจะไลฟ์แค่2ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะครับ หลังจากเราพูดมาเยอะเทพกาวแล้วก็ตายไปที่เรียบร้อยครับเนี่ยผมพูดไปผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมกระโดดเล่นอย่างเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็เป็นสูตรง่ายๆครับผมสำหรับคนไม่มีน้องโล่ไม่มีเมอร์ลินนะครับถ้าไม่มีไอก็สามารถใช้เป็นด้านของไอตัวนั้นได้นะไอตัวอะไรนะผมลืมชื่อแล้วอะไอจาก Death Note อะสามารถใช้แทนได้นะครับเพราะผมก็ไม่ได้ใช้ไอมา buff กิลกาเมสนะเห็นไหมผมไม่ได้ใช้ไอมา buff กิลกาเมสเลยเดี๋ยวเรากลับไปสรุปหน้าล็อบบี้กันนะครับผมว่าผม up level เท่าไหร่บ้างแล้วก็สอนวิธีเล่นด้วยนะครับผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะมาแป๊บนึงอาจจะ lag ๆนิดนึงนะครับนะพอดี ผมเข้าเซิร์ฟรวมเนาะเดี๋ยวไปหาที่ที่มันไม่ lag ก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเคเอาประมาณแถวๆนี้แล้วกันนะ สรุปครั้งนี้ง่ายๆนะครับผมเราจะเล่นลูเดียทั้งหมด3ตัววางแยกกันในหน้าเริ่มต้นนะครับอัพลูเดียได้ full LE ทั้งคู่แล้วค่อยไปลงตัวตังพอลงตัวตัง buff full ปุ๊บ buff บนปุ๊บหรือถ้าใครไม่มี buff บนอย่างไอก็ไม่ต้อง buff ก็ได้นะครับแต่แนะนำให้ลงเป็นด้านตัวตังก่อนแล้วอัพตัวตังสแป๊บแล้วค่อยลงกิลกาเมสนะ แล้วก็ทำกิลกาเมสให้ตีทรงกรวย แล้วค่อยไปอัพเป็นด้านของไออีกรอบหนึ่งนะผมเพราะถ้ากิลกาเมสตีทรงกรวยแล้วปรับลาดอะยังไงมอนก็ไม่หลุดนะครับเพราะทรงกรวยกิลกาเมสมันใหญ่เพราะทำการ dev เขาทำการปรับมาใหม่นะก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับผมนะแล้วผมแนะนำด้วยว่าด่านนี้มันเก็บเลเวลดีนั่นเองนะครับนะถ้าใครมีได้ง่าย ๆ ก็คือผมไม่รู้นะว่าโค้ดตอนเนี้ย20,000ใส่ได้อยู่หรือเปล่าถ้า20,000ใส่ได้ผมแนะนำทุ่มหากิลกาเมสเลยนะครับมันเอาไว้ผ่านดันโจโจ้ได้ด้วยนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับนะถ้าสปอนเซอร์รายไหนอยากเข้าก็ ขอบคุณมากเลยนะครับผมสามารถติดต่อที่ลิงก์ Discord หรือลิงก์เฟซผมได้นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยว EP หน้าผมจะมาสอนเป็นดันของโจโจ้แล้วกันนะครับโดยใช้แค่กิลกาเมสนะครับไอ้ดันนี้ก็ใช้แค่กิลกาเมสนะเนี่ยเป็นตัวหัวใจหลักนะครับเจอกันมานะครับ bye จ้า